พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานน้ำหลวงสรงศพพร้อมเครื่องเกียรติยศประกอบศพหีบทองทึบพระสุตาวุฒวิสิทธิ์ขันชัยอาภาภกโรอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดกระบี่และเจ้าอาวาสวัดแก้วโกรวารามพระอารามหลวง นายภัสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ได้เป็นประธานในพิธีและพระราชสุทธิวิมลเจ้าคณะจังหวัดกระบี่เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และมีนายชวนภูเก้าล้วนประธานสภาการศึกษาจังหวัดกระบี่ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดกระบี่พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานพิธีตามหมายรับสั่งภิกษุสามเณรและประชาชนเข้าร่วมพิธีณห้องประชุมโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดแก้วโกรวาราม พระสุตาวุฒวิสิทธิ์ขันชัยอาภากโรอายุแปดสิบเอ็ดปีหกสิบพรรษาอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดกระบี่อดีตเจ้าคณะจังหวัดกระบี่อดีตเจ้าอาวาสวัดแก้วโกรวารามพระอารามหลวงได้ถึงแก่มรณภาพเมื่อวันอังคารที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที
พระสุตาวุฒวิสิทธิ์ ขันชัยอาภากโร หลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ผู้ดำริเริ่มการบวชสามเณรภาคฤดูร้อน วัดแก้วโกรวาราม จังหวัดกระบี่ รุ่นแรกปีแรกของการเริ่มต้นคือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ติดต่อเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้ อีกทั้งเป็นผู้ริเริ่มในการจัดการศึกษาสร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรม ทั้งสายบาลีและสายสามัญ จนมีศิษยานุศิษย์ที่จบการศึกษาอย่างมากมาย สร้างบุคลากรที่มีคุณภาพเป็นคุณแก่พระศาสนาอย่างยิ่ง